มาเกาะติดตลาดหุ้นไทยกันหน่อยคุณมนายเมื่อวานนี้ลงมาค่อนข้างจะแรงในช่วงท้ายๆตลาดนะคะ
ครับ
ระหว่างวันเนี่ยยังไม่แรงขนาดนี้นะ
อืม
ปิดตลาดลงมา 13 จุดเลยนะคะ ยืนที่ 1,220 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ 33,000 ล้านบาทนะคะ ต่างชาติขายสุทธิออกมา 1,000 กว่าล้านบาท บรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ยังคงลงต่อนะคะ
ครับ
ตลาดหุ้นเปิดปุ๊บเนี่ยอยู่ในแดนลบทันทีเลย
ลงมาประมาณ 4 จุดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะให้แนวรับเอาไว้แถวๆประมาณ 1,215 จุด ตอนนี้หนักกว่าตอนเปิดตลาดแล้วครับ ลงมา 7 จุดโดยประมาณนะครับดัชนีอยู่ที่
ค่ะ
1,213.18 มูลค่าการซื้อขาย 4,309 ล้านบาทครับ 5 อันดับหลักทรัพย์อันดับ 1 ทหารไทยครับ ขึ้นมา 1 สตางค์อยู่ที่ 1บาท68 ไทยพาณิชย์ย่อตัวลงมา 2 บาท ทรูขึ้นมา 6 สตางค์เลยนะครับ อยู่ที่ 4บาท14 ก็แปลกเหมือนกันเนาะ DTAC มีปัญหาแต่ว่าราคาคงที่ แต่ว่าในส่วนของ Advance ลดลง True ขึ้นมานะครับ ส่วน InTouch วันนี้ลงมาอีก 50 สตางค์ ปตท.ลดลงมา 3 บาท ไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับ ว่าจะลงมาหนักขนาดไหนสำหรับวันนี้ อยู่ในสายกับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ธนชาต คุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจ คุณพิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมนายและคุณนวันครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะตลาดหุ้นไทยลงตั้งแต่เมื่อวานเลยปัจจัยอะไรกดดันทำให้ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้คะ
จริงๆก่อนหน้านู้นเนี่ยมันแกว่งตัวขึ้นมารอเรื่องการทำ QE 3 ของทางสหรัฐแล้วก็ทางยุโรปนะครับแต่ปรากฏว่าเกิดหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ
ค่ะ
1,232 จุดนะครับคนที่ใช้เครื่องมือทางเทคนิคในการตัดสินใจเนี่ยจึงตัดขายขาดทุนออกมาราคาเลยกดลงมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ปิดอยู่ 1220 และเช้านี้ยังลบต่ออีก 6 จุดมาเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,213 นะครับอย่างไรก็ดีนะตรงนี้ใกล้เคียงกับแนวรับสำคัญบริเวณ 1,200 จุดแล้วครับเรายังมีมุมมองที่ดีโดยเฉพาะอย่างหุ้นมือถือที่ถูกขายออกมาต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่
ค่ะ
4 ครับ นะ InTouch ก็ดี Advance ก็ดี DTAC ก็ดีเนี่ย ปันผลเกิน 6% ต่อปีแม้ในช่วงที่ต้องลงทุนทำระบบ 3G ครับ
ค่ะ 1,200 นี่น่าจะแข็งแกร่งพอไม่หลุดใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมคิดว่าเป็นจังหวะของการเลือกซื้อหุ้นหลายตัวได้แล้วนะครับ หุ้นที่เกี่ยวกับโภคภัณฑ์อาจจะมีความเสี่ยงที่ย่อลงได้อีกนะครับแต่ถ้าเป็นพวก defensive นะครับแล้วก็อิงกำลังซื้อในประเทศเนี่ยน่าจะไปได้เรื่อยๆครับ
ครับจะมี
ค่ะ
technical rebound ที่จุดไหนก่อนไหมฮะ
ตรงแถวแถวใกล้ 1,200 เนี่ยน่าจะมีการ rebound ทางเทคนิคครับ
ค่ะทีนี้ก่อนที่จะ rebound ถ้าหากว่านักลงทุนรอจังหวะรับอยู่มีหุ้นตัวไหนที่ดูแล้วเนี่ยราคา discount ลงมาค่อนข้างจะเยอะบ้างคะ
อย่าง InTouch เนี่ยแถวๆ64 บาทก็น่าจะมีจังหวะการฟื้นตัวครับนะหรืออย่างตัว Big C ถูกขายลงมาเยอะนะครับเราก็มองว่า ตรง 180 เนี่ยเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับแต่ถ้าล่วงลงถึง 176 บาทใกล้ๆเคียงตรงนั้นเนี่ยเป็นราคาที่ขาย PP ให้กับผู้ลงทุนไปก่อนหน้านี้นะครับตั้งไปแล้ว ครับก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยคงจะ เป็นจังหวะของการซื้อมากกว่าราคานี้เทรดกันอยู่ที่ PE ไม่ถึง 21 เท่าของกำไรปีนี้นะครับแล้วกำไรใน 3 ปีจากนี้เนี่ยเติบโตถึง 26% ต่อปีครับ
ค่ะกลุ่ม
ครับถ้าเกิดว่าใครมีการถือหุ้นพลังงานเอาไว้หรือว่าแบงก์ขนาดใหญ่เอาไว้ควรสวิตช์กลุ่มไหมฮะ
จริงๆกลุ่มแบงก์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเป็นแค่การพักฐานระยะสั้นเท่านั้นเองครับส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ย เพิ่งเริ่มย่อตัวลงมาจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ฟื้นตัวมากมายนักนะครับผมคิดว่ารอจังหวะตลาด rebound แล้วค่อยลดพอร์ตดีกว่าครับ
ค่ะก็ยังไม่เป็นจังหวะที่น่าจะมีการลดพอร์ตในช่วงจังหวะนี้
เนื่องจากในภาพรวมมันใกล้ 1,200 จุดนะครับตอนนี้รอเด้งก่อนแล้วค่อยลดพอร์ตดีกว่า
ครับครับวันนี้ขอบคุณมากคุณพิชัย
ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่า
ก็ดูแนวรับแข็งๆแกร่งๆที่ 1,200 ถ้วนนะคะไม่น่าจะหลุดเท่าไหร่แล้วก็น่าจะมี
ฮะ
technical rebound ด้วยจังหวะนี้ถ้าหากว่ายังลงมาแบบนี้หุ้นหลายตัวราคาร่วงลงมาจะรับได้แนะนำ
อืม
Big C นะคะแนวรับสำคัญตอนนี้ที่น่าเข้าไปรับอยู่ที่180 บาทนะคะแล้วก็ InTouch อีกตัวหนึ่งราคาร่วงลงมาค่อนข้างจะเยอะนะคะตลาดหุ้นลงมาเพราะว่ายังคงรอเรื่องของการประชุมเฟดในวันศุกร์นี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถ้าหากว่ามองเป็นโอกาสก็เป็นโอกาสเหมือนกันเพราะว่ามุมมองของธนชาตเองเนี่ยยังมองว่าตลาดหุ้นมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ในช่วงหลังจากนี้นะคะ
ครับ โดยเฉพาะหุ้น defensive อย่างกลุ่มสื่อสารที่อิงกับผู้บริโภคในประเทศเป็นหลักเนี่ยเรื่องของวิกฤตยุโรปก็แทบจะไม่กระเทือนสักเท่าไหร่นะฮะไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างเริ่มต้นจากฝั่งตะวันตกครับดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐเมื่อคืนนี้บวกขึ้นมาจิ๊บๆนะครับขึ้นมาแค่
ค่ะ
4.49 จุดเท่านั้นปิดไปที่ 13,107.48 จุดมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะครับเพราะนักลงทุนรออย่างที่คุณธนวันว่าไปดูซิว่าสุนทรพจน์ของทางเบน เบอร์นันเก้ที่จะมีการพูดออกมาในวันศุกร์นี้จะเป็นยังไง NASDAQ ก็ขึ้นมาแค่ 4.05 S&P 500 ขึ้นมา 1.19 ฝั่งยุโรปปิดคะกันนะครับฟุตซี่ของลอนดอนครับลงมา 32 CAC 40 ลงมา 17 DAX ลงมาขออภัยครับ DAX ปรับขึ้นมา 7.89 เพื่อนบ้านย่านเอเชียของเราส่วนใหญ่เช้านี้จะเปิดตลาดในแดนลบนะครับไล่มาตั้งแต่นิเคอิโตเกียวลงมา 63 สเตรทไทม์สิงคโปร์ลงมา 26 ฮั่งเส็งฮ่องกงลงมา 189 เวสเต็ดไต้หวันขึ้นมา 1.87 คอมโพสิตมะนิลาลงมา 1.3 คอมโพสิตอินโดลงมา 50 คอมโพสิตมาเลลงมา 0.22 แล้วก็คอมโพสิตโซลลงมา 25 จุดครับ
มาดูที่ทางค่าเงินบาทกันบ้างนะคะเปิดตลาดในช่วงเช้านี้อ่อนค่าค่ะ31บาท36สตางค์ถึง40สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะจากปิดไปเมื่อวานช่วงเย็น31บาท32สตางค์ถึง36สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะมาดูราคาทองคำกันหน่อยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
ฮะ
หลุดแนวรับสำคัญที่ 1,670 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมานะคะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาลงมาถึง
อื ม
1,655 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะเพราะฉะนั้นจับตาดูค่ะว่าจะหลุด 1,640 ได้ไหมถ้าหากว่าหลุดลงไปนี่ขาลงนะคะทองคำบ้านเราเช้านี้ลงมา 50 บาทต่อบาททองคำค่ะทองคำแท่งรับซื้อ 24,550 ขายออก 24,650 รูปพรรณรับซื้อ 24,195 ขายออก 15,050 บาทนะคะ มาดูน้ำมันดิบกันหน่อย เมื่อคืนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
ไปที่น้ำมันดิบเวสเท็กซัสก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้ลงมา 84 เซนต์นะคะ ปิดที่ 95 เหรียญ 49 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ ก็มีการรายงานสต็อกน้ำมันดิบปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเหนือความคาดหมายจากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีการคาดการณ์นะคะว่าพายุไอแซคนั้นจะสร้างความเสียหายแค่ในวงจำกัดเท่านั้นนะคะ ส่วนเบรนท์ที่ลอนดอนราคาลงมา 4 เซนต์ค่ะ ยืนที่ 112 เหรียญ 54 เซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ
ช่วงนี้สินทรัพย์เสี่ยงความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับนักลงทุนต้องเกาะติดข้อมูลค่อนข้างใกล้ชิดหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราให้เวลากับช่วงสัมภาษณ์มากเป็นพิเศษครับเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวกับนักธุรกิจกับผู้ประกอบการทุกท่านมากว่าเราจะสามารถลดต้นทุนเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินได้ยังไงติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะ